วงจรผสมเนี่ยที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้มันคือการยุบรวมตัวต้านทานแบบอนุกรมขนานแล้วก็ผสม แล้วผมก็สอนวิเคราะห์วงจรอนุกรมกับขนาน ทีนี้ วงจรผสมมันก็คือการรวมของอนุกรมกับขนานไว้เข้าด้วยกัน จากรูป ผมมีต้านทานอยู่สามตัว สิบ โอห์ม แปด โอห์ม แล้วก็ สี่ โอห์ม สิ่งที่ผมต้องการหาคือหาค่าของ P ที่ แปด โอห์ม ว่ามีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น P ที่ แปด โอห์ม ก็คือค่าของ ตัว P คือคืออะไร P คือ ตายแล้ว ตายแล้ว P คือ กำลังไฟฟ้า เพราะฉะนั้นหาว่ากำลังไฟฟ้าที่ แปด โอห์ม มีค่าเท่าไหร่ โดยมีแรงจ่ายเท่ากับ ยี่สิบ โวลต์ อ่ะ ทีนี้เราดูตัวอย่างกัน จากตัวอย่างเราจะสังเกตเห็นว่า เราต้องทำการยุบวงจรก่อน เราสังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ย แปด กับ สี่ มันทำไมกันอยู่ ขนานกันอยู่ เราก็เลยยุบรูป มาเป็นรูปนี้ ตัวนี้คือ สิบ โอห์ม ยังคงเดิม ส่วนตัวนี้ มันถูกยุบรวม เราให้ชื่อมันว่า อาร์ ที หนึ่ง อาร์ ที หนึ่ง คือการยุบรวมระหว่าง แปด แล้วก็ สี่ โอห์ม ส่วนแรงจ่ายก็ยังคงเดิม แรงจ่ายของเราก็คือ ยี่สิบ โวลต์ จากนั้น สองตัวนี้มันทำไมกันอยู่ สองตัวเนี้ยมันทำไมกันอยู่ มันต่อแบบ อนุกรม เพราะฉะนั้นเราก็เลยยุบรูปใหม่ เป็นรูปนี้ พอยุบรูปมันจะเหลือเพียงตัวต้านทานตัวเดียว เราให้ชื่อมันว่า อาร์ ที หรือการยุบรวมตัวต้านทานทั้งหมด ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่เขาต้องการหาหายังไง จากวิธีทำ เราก็วิเคราะห์ตามสิ่งที่เรายุบวงจร เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราทำคือเราหาค่าของ อาร์ ที หนึ่ง ก่อน อาร์ ที หนึ่ง คือการยุบรวมแบบ แบบ ขนาน เพราะฉะนั้นเราก็คือเอา แปด คูณกับ สี่ แล้วหารด้วย แปด บวก สี่ แปด คูณ สี่ สามสิบสอง หารด้วย สิบสอง สามสอง หาร สิบสอง เหลือ เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ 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 สองจุด สองจุด เจ็ด หน่วยเป็น โอห์ม ต่อไปพอเราได้ อาร์ ที หนึ่ง เราก็เลยไปหา อาร์ ที อาร์ ที ของเรา ก็คือเอา สิบ บวกกับ อาร์ ที หนึ่ง ของเราเมื่อกี้คือ สองจุดเจ็ด เพราะฉะนั้น อาร์ ที ของเราคือ สิบสองจุดเจ็ด หน่วยเป็น โอเมก้า พอคุณได้ อาร์ ที ตัวนี้คือ สิบสองจุดเจ็ด จากรูปพอมันมีแหล่งจ่ายมีตัวต้านทานจะมีอะไรไหลอยู่ในวงจร กระแสในที่นี้ก็คือ I ไอ ที I ทั้งหมดของวงจร เพราะฉะนั้น เราเลยบอกว่า ไอ ที เกิดขึ้นจากสูตรก็คือ E ส่วนด้วย R ในที่นี้เราหา ไอ ที เราก็เลยใช้ อาร์ ที เพราะฉะนั้น E ของเราคือเท่าไหร่ ยี่สิบ หารด้วย สิบสองจุดเจ็ด เพราะฉะนั้น ยี่สิบ หาร สิบสองจุดเจ็ด หารออกมาแล้วมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะ เจ็ดเลยเหรอ ไม่ใช่ใช่มั้ง หนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุด ห้าเจ็ด หน่วยเป็น หน่วยเป็น กระแสหน่วยเป็น กระแสหน่วยเป็น แอมแปร์นะคุณก็จะได้ค่าของกระแสรวมในวงจร เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ ไอ ที ขึ้นมา พอเราได้ ไอ ที แล้วสังเกตว่า ไอ ที คือกระแสที่ไหลทั้งหมดในวงจรทั้งหมด นั่นหมายความว่าจากตรงเนี้ย มันก็คือกระแสของ ไอ ที ถูกไหม นั่นหมายความว่า ไอ ที มันจะไหลผ่าน สิบ โอห์ม ไหลผ่าน อาร์ ที หนึ่ง ถ้าเกิดคุณเอากระแสคูณกับตัวต้านทานนั้นๆ เราจะได้แรงดันตกคร่อม เพราะฉะนั้นเราจะได้แรงดันตกคร่อมก็คือ แรงดันตกคร่อมที่ สิบ โอห์ม เกิดขึ้นจากการเอากระแส ไอ ที คูณกับ สิบ โอห์ม ถูกไหม เพราะฉะนั้น ไอ ที ของเราก็คืออะไร หนึ่งจุดห้าเจ็ด แล้วคูณกับ สิบ จะเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ด หน่วยเป็น โวลต์แรงดันตกคร่อม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเอามิเตอร์จิ้มนะจุดนี้เทียบกับจุดนี้คุณจะมีแรงดันตกคร่อมที่ตัวต้านทานก็คือ สิบห้าจุดเจ็ด เช่นเดียวกันถ้าผมเอามิเตอร์จิ้มตรงนี้ เทียบกับตรงนี้ หรือเราหาค่าของ วี อาร์ ที หนึ่ง ก็คือแรงดันตกคร่อม อาร์ ที หนึ่ง เราก็เลยบอกว่า วี อาร์ ที หนึ่ง ของเรา จะเท่ากับ ไอ ที คูณกับ อาร์ ที หนึ่ง ก็คือ เท่าไหร่นะ สองจุดเจ็ด นั่นก็คือเอา หนึ่งจุดห้าเจ็ด แล้วคูณกับ สองจุดเจ็ด คูณออกมาแล้วมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ สี่จุดสอง หน่วยเป็น โวลต์นั่นหมายความว่าถ้าเกิดแรงดันตกคร่อมในวงจรในที่นี้มีสองตัวรวมกันแล้วมันจะต้องมีค่าอยู่ประมาณ ยี่สิบ หรือเท่ากับค่าของ E หรือแรงจ่ายถ้าเกิดคุณทำผิดแสดงว่า ค่าที่คุณคำนวณมาผิดแต่ถ้าเกิดสองตัวนี้รวมกันแล้วถูกต้องแสดงว่าถูกต้องแล้ว ทีนี้เรามาดูว่า เราจะหา P ที่แปดโอห์ม P ที่แปดโอห์มก็คือคุณต้องใช้แรงดันตกคร่อมตรงนี้ แรงดันตกคร่อมตรงนี้คืออะไร ที่มันตกคร่อมทั้งสองตัวจากคุณสมบัติของวงจรขนานแรงดันของวงจรขนานจะมีค่า มีค่าอะไรมีค่าเท่ากันนั่นหมายความว่ามันก็คือ V ที่ V ที่ อาร์ ที หนึ่ง หรือมีค่าเท่ากับ สี่จุดสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปหาอะไรได้ หาอะไรได้ เราจะหากระแสที่แยกไหลได้ว่าตรงเนี้ยกระแสแยกไหล I แปด โอห์ม มีค่าเท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้คือ I ที่ สี่ โอห์ม มีค่าเท่าไหร่ นะ ผมเขียนตรงนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องให้เห็นภาพ เพราะฉะนั้น I แปด โอห์ม I เกิดขึ้นจาก E ส่วน R แต่ทีนี้เราใช้แรงดันตกคร่อมก็คือใช้ V R T หนึ่ง ส่วนด้วย ส่วนด้วย ส่วนด้วยแปด V ส่วน R เพราะฉะนั้นในที่นี้คือแปดเพราะฉะนั้น V R T หนึ่ง ของเราก็คือ สี่จุดสอง หารแปดหารแล้วมีมีค่าเท่าไหร่ หารแล้วมีค่าเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ ศูนย์จุด ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าสองห้า อ้าวหน่วยเป็น หน่วยเป็น แอมป์ อีกตัวหนึ่งก็คือ I ที่ สี่ โอห์มเราก็ใช้ตัวเดียวกัน V R T หนึ่ง ส่วนด้วย สี่เพราะฉะนั้นมันก็คือ สี่จุดสอง หารด้วย สี่ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะ หนึ่งจุด ศูนย์ห้า หน่วยเป็น แอมป์ได้หมายความว่าสองตัวนี้รวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับ มันไหลมาตรงนี้ถูกไหมพอสุดท้ายแล้ว ไอ สี่ ตรงนี้มันก็จะไหลมารวมกับอะไร ไหลมารวมกับ ไอ แปด ซึ่งมันก็คือ สี่จุดสอง ใช่เหรอ มันคือ ไอ ที ซึ่ง ไอ ที ของเราก็คือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด หรือว่าตรงนี้ต้องมีค่าเท่ากับ ไอ ที หรือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นั่นเอง ทีนี้คุณหา P ได้ยัง อ่าผมขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยแล้วกัน P ที่ แปด โอห์มถูกไหม เพราะฉะนั้นสูตรของการหากำลังไฟฟ้าคือ สูตรการหากำลังไฟฟ้าคือ E คูณ I หรือ I ยกกำลังสอง R ในที่นี้เราใช้ I ยกกำลังสองก็คือใช้ I ที่ แปด โอห์ม ยกกำลังสองแล้วคูณกับ R ก็คือ แปด โอห์ม เพราะฉะนั้น I ที่ แปด โอห์มคืออะไรเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าสองห้า แล้วยกกำลังสองแล้วคูณกับแปดอ่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าสองห้า ยกกำลังสอง เสร็จแล้วเอาไปคูณแปดได้ ได้ เท่าไหร่นะ สองจุดสองศูนย์ห้า สองจุดสองศูนย์ห้า หน่วยเป็น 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 วัตต์กำลังไฟฟ้าหน่วยเป็นวัตต์คุณก็จะได้คำตอบของ P ที่ แปด โอห์มนะก็จะเป็นตัวอย่างวงจรไฟฟ้าผสม